คำเตือน ทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี FC แฟนช่องหนองแสงชาเนลนะครับ มาพ้อพี่พ้อน้องนะครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดีเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ได้วันที่ 12 แล้วเด้เนาะ 12 เมษายน 2568 พี่น้องนะครับ ใกล้แล้วเด้พี่น้อง อีก 4 มื้อ <laughs> นะครับ นำแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สำหรับมื้อนี้เนาะนะครับ ต้องขออภัย FC นะครับ บ่ได้เอาของเก่าข้อมูลเก่ามาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งกันนะครับ เพราะว่าข้อมูลเก่ามันฉุกละหุกพี่น้อง กำลังฉลองสงกรานต์ <laughs> นะครับ ก็เลยเป็นแบบคล้ายๆ ฉุกละหุกจักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เลยต้องขออภัยพี่น้องเนาะนะครับ อาจจะบ่ได้ของเก่ามาเทียบให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็นำแนวทางของนะครับ แอดไต้ฟ้า แล้วก็วิ่งสายทหารใบแดงเนาะพี่น้องเนาะ นำมาฝากพี่ฝากน้องกัน ครับ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งนะครับ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งก็มาฟังคำเตือนซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คำเตือนทางช่อง ทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อาจารย์แต่ละท่าน อาจารย์แต่ละสำนักล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดา ไม่ได้การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับ เอากับพิจารณาเอาพี่น้องนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เบิ่งเพื่อความบันเทิง เบิ่งเพื่อความสนุกสนาน เบิ่งเพื่อเป็นข้อมูลเนาะนะครับ บางเทื่อมันตรงกับใจ ตรงกับความฝัน จัดไปซะตัวเนาะ คันบ่ตรงบ่นั่นกะ บ่ตรงบ่ชอบกะแนะนำว่าให้ผ่านเด้อพี่น้องเด้อนะ ให้ผ่านไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ที่บ่ลืมนะครับ ที่สิลืมบ่ได้ก็คือ สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยเนาะ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้นำนะครับ กดเทื่อเดียว กดบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายพี่น้อง กดติดตาม แค่ติดตามไว้ จะบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆดีๆ จากทางช่องที่นำเสนอนะครับ ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณ FC สุขุสุคนนะครับเด้อนะครับ จังได๋ก็ <coughs> มื้อนี้ใช้เวลาบ่โดนพี่น้องนะครับ ใช้เวลาจักเล็กจักน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณจัก 9 นาที 10 นาทีนี่แหละนะครับ พอเป็นกระสาย พอเป็นแนวทางของที่ว่า เป็นแนวทางที่ว่าตามกฎระเบียบของ YouTube เพิ่นนะครับ ขออนุญาตเขียนแป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตเขียนแป๊บนึงพี่น้องเอาไปใส่ปากกาเขียนข้างหลังพี่น้อง โอเคนะพี่น้องเนาะเขียนแป๊บเดียวเด้อพี่น้องเด้อเอาวิ่งสายทหารใบแดงก่อนนะครับ สายทหารใบแดงก่อนเด้อ16 เมษายน 68สายทหาร วิ่งเสียงอาจสิบ่ชัดเจนไปได้พี่น้องเพราะว่า มันไม่เสียพี่น้องช่วงนี้นะไม่บ่ค่อยดีนะครับซื้อมาแล้วก็พังซื้อมาแล้วก็พังจักเป็นจังได มันอาจสิบ่ สมดุลกับ โทรศัพท์ก็เป็นไปได้นะครับ ซื้อมาอีกตัวนึงมันก็ใช้งานบ่แซ่บ <laughs> ใช้งานเป็นจังไดล่ะเป็นที่ว่า บ่ดังพอดีบ่ม่วนพี่น้องบ่ม่วนได้เกิดจิตเกิดใจก็เลยบ่ได้ใส่ไมค์นะพี่น้องเนาะเอ้า มาเบิ่งเจ้าแรกก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวให้เจ้าสิวางเจ้าแรกไว้แล้วก็ สิพาพี่พาน้องเฮาไปเบิ่งอาจารย์แอดไต้ฟ้านะครับแอดไต้ฟ้า วิ่งสายทหารวันนี้ถ้าใบแรกได้พี่น้องเด้อ90 ล้านเพิ่นว่าวิ่ง90 ล้าน9มาล้านเปอร์เซ็นต์มาบ่ล่ะพี่น้องบางอาจารย์ว่าดับดิดับบาดนี้ <laughs> นี่ครับเอากับพิจารณาเอาพี่น้องพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ พิจารณาเอาแจ้งบ่พี่น้องครับบ่แจ้งจังได๋ก็ เดี๋ยวได้ขออนุญาตซูมจักหน่อยนึงพี่น้องซูมแล้วเนาะ นี่ ซ้ำเก่า โอเค ว่าจังได๋กับพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้แล้วก็ไปขยายเอาเด้อพี่น้องเด้อ เรียกว่า ใส่แว่นตาขยายเบิ่งก็ได้นะครับ <laughs> ใส่แว่นตาขยายเบิ่งก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ90 ล้านนะวิ่ง90 ล้านเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง เป็นฉายาเป็นแบบว่าคล้ายๆกับว่าเป็นสโลแกนของเพิ่นนะครับเป็นที่ว่าวิ่ง10 ล้านเนี่ยเห็นไหม ครับ วันนี้วิ่งเก้านะครับก่อนวิ่ง 6เนาะจำบ่ผิดนะผมก็บ่ได้มีข้อมูลเขา สรุปพี่น้องนะครับก็มันสิค่ำหลายก็เลยฟ้าวมา หาแนวทางมาลงให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งกันครับก็ค่าสัตว์คือเว้าน่ะเนาะค่าฉลองสงกรานต์แหน่นะครับพี่ๆน้องๆมาช่วงนี้เนาะนะครับ ช่วงนี้พี่น้องมาก็ คือว่านั่นล่ะรับแขกไปไทยมาก็เลย หาจังหวะเวลามาลงแป๊บนึงนะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวก็จะสิไปฉลองต่อ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนอีกใบหนึ่งนะพี่น้องเด้อเป็นของแอดไต้ฟ้านะ16/4/68 ปีนี้ก็คือสิม่วนอยู่นะพี่น้องเนาะฝนก็ อากาศก็บ่ร้อนปานใด นะครับ เพราะว่าก็มื้อเว้นก็ฟ้าฮ้องบรึมพึมเผาว่ามันสิตกก็บ่ตกพี่น้องอยู่บ้านแอดก็ได้ นะครับโอ้ตกแห้งซะเนาะแอดว่า <laughs> เล่นสงกรานต์ม่วนบ่เนาะพะนะว่าก็เลยบ่ตกจบเจียนะครับก็เอาผ่านไปแต่ว่าก็ เอาว่าก็เอาอยู่นะครับแต่ว่า มันก็ทำให้เย็นอยู่เพราะว่ามันก็มีก้อนเมฆมีขี้ฟ้าประมาณนี้นะครึ้มนะพูดถึงเนาะ อ่ะ มาเบิ่งนะครับมาดูอีกใบหนึ่งนะครับของแอดไต้ฟ้านะครับ เด่นที่3งวดนี้เพิ่นว่าเด่นที่3จับชุดได้ที่30 34 36 37แล้วก็38นะครับแอดไต้ฟ้า พิจารณาเบิ่งพี่น้อง แคปหน้าจอไปแล้วไปพี่น้องสายทหารนะครับ แคปหน้าจอเอาไว้เด้อนะครับสายทหารวิ่งไปที่ โอเคนะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอตรงนี้ไว้ก็ได้พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับสำหรับ FC นะครับ ที่เพิ่นติดตามที่เพิ่นในการสนับสนุนก็ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันเนาะ ประกาศประชาสัมพันธ์นะครับทางช่องของเฮาก็ยัง ประกาศหาพี่หาน้องเฮาเนาะท่านใดนะครับ มีแนวทางนะครับหรือว่า มีข้อมูลแนวทางสิได้มาจังได๋ก็อย่าบ่ว่าสิเป็นความฝันบ่ว่าสิเป็นการคิดคำนวณ อยากเสนออยากนำเสนอก็ยินดีนะครับเด้อทางช่องหนองแสงชาเนล นะครับอยากยินดีนำเสนอเป็นสื่อกลางให้ว่าสะท้อไปแบ่งปันความรวยแบ่งปันความ เฮงนะครับ จังใดก็หากว่าอยากลงก็ยินดีนะครับเด้อบ่ว่าสิเป็นเลขฝันเลข คำนวณเลข ครูบาอาจารย์ท่านใดที่ว่าเพิ่นได้มาจังใดก็แล้วแต่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะทางช่องเฮาก็ยินดี เป็นสื่อกลางเป็นสะพานให้พี่น้องได้เชื่อมกันนะครับว่าแบ่งปันความรวยนะครับโอ้เสียงแก่รถ <laughs> ปีกๆเพิ่นนะว่านะครับเพิ่นเฮ็ดใส่เห็นแอดนั่งอยู่ใกล้หน้าบ้านนะครับ แคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้นะครับแอดไต้ฟ้านะครับเด่นไปที่3 30 34 36 37 38นะครับจะมีเข้ากับ อาจารย์ไม่ออกนามก็คือ3กับ0เนาะพี่น้องเนาะ930อีกอาจารย์ท่านหนึ่งก็คือ1กับ7นะครับก็มี7ทั้ง7ทั้ง3ทั้ง0นะครับที่ว่าเด่นๆทางช่องเฮา นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อพี่น้องเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ชื่นชอบก็จัดขัดใจก็ผ่านพี่น้องนะครับชื่นชอบก็แนะนำมาให้จัดนะพี่น้องเนาะถ้าว่าขัดใจก็แนะนำมาให้ผ่าน เนาะหรือว่ามันตรงกับความฝันตรงกับ แนวคิดของพี่ของน้องตรงกับ สูตรคำนวณตรงกับจิตกับใจก็เอาจัดไปพี่น้องนะครับ บ่ผิดกติกาเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเพิ่นนะครับ ผู้ละใบสองใบ ผู้ละชุดสองชุดนะครับ พอได้ฟังแหมพี่น้องเนาะ เงินอยู่กระเป๋าของพี่ของน้องก็จั่งใดก็ ก่อนสิซื้อก็พินิจพิเคราะห์ พินิจพิจารณานะครับ ตรึกตรองไว้นะครับ อย่าลืมว่าทางรัฐบาลเพิ่นก็เตือนประจำประจำเนาะ ซื้อสลากแต่เพียงน้อย ใช้สอยอย่างประหยัด จะบ่อัตคัดเรื่องการเงินเนาะ <laughs> ว่ากันไปพี่น้องนะครับ ว่ากันไปสำหรับแนวทางแต่ละงวดแต่ละสำนักนะครับ ก็แอดก็มานำเสนอให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง ปิดไปจักหน่อยหนึ่งพี่น้องนะครับ นำเสนอให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนิดๆหน่อยๆนะครับ งวดละ อาจารย์บ่หลายนะครับ สำหรับทางแอดเนี่ยอาจารย์บ่ทันได้หลายพี่น้องนะครับ ก็อาจารย์ก็เก้าคน 10 คน เก้าท่าน 10 ท่านเนาะ ที่แอดนำมานำเสนอนะครับ ก็พอประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ เบิ่งอีกรอบหนึ่งพี่น้องนะครับ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับพี่น้อง อันนี้แอดไต้ฟ้านะครับพี่น้อง แอดไต้ฟ้าเด่นไปที่ 3 30 30 34 36 37 38 นะครับ แอดไต้ฟ้าแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆนะครับ เจ้าของข้อมูลแอดไต้ฟ้านะครับ ขอบคุณหลายๆกันแล้วกัน โอ้ เสียงรถดังแฮงพี่น้องนะครับ ต่อไปเป็นของ เป็นของวิ่งสายทหารใบแดงนะพี่น้องเนาะ สายทหารวิ่ง 90 ล้าน เพิ่นว่า 9 มาล้านเปอร์เซ็นต์ เพิ่นว่า โชคดีจะเป็นของท่าน เพิ่นว่า เอา แคปหน้าจอไว้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ เจ้าของข้อมูล บ่ว่าสิเป็นแอดไต้ฟ้า บ่ว่าสิเป็นวิ่งสายทหารใบแดงนะครับ ขอบคุณ FC แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ อวยพรให้ FC โชคๆ หมานๆ นะครับเด้อ เฮงๆ รวยๆ ได้จับเงินแสนเงินล้านกันเบิดสู่คนสู่คน สำหรับคลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้ ไปพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ